เวลาเพ้ยดูจาการ์ตาค่ะไปรับชมกันค่ะเพื่อนๆ me yeah, i เพ็ดสั่งปีกไก่ผาดสมุนไพรเผ็ดค่ากับเฟนฟรายมาร้านนี้ที่ไรไม่เคยพลาดเมนูนี้ค่ะอร่อยจริงๆวันนี้เรามากัน3คนนะคะปกติจะนั่งด้านในเป็นห้องแอร์ค่ะวันนี้ผู้ชายอยากนั่งเอาท์ดอร์ ได้รับบรรยากาศธ,ธรรมชาติเสียงลมเสียงธรรมชาติค่ะเพรก็ไม่รอช้ากินปีกไก่ก่อนเลยค่ะ เมามอยกันค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนชายด้านขวามือเพชรจะไปกรุงเทพข้าวเดือนมีนาคมซึ่งแผนของเพชรจะไปกรุงเทพน่าจะเดือนพฤษภาคมค่ะกับฝรั่งเดือนกุมภาพันธ์มีนาเพชรมีแผนไปสองประเทศค่ะเพื่อนเพื่อนก็เลยทำ เวลาไม่ตรงกันเสียดายค่ะเพื่อนจะไปต้องสิบวันแต่เวลาที่เพื่อนท่านขวาเนี่ยจะไปอ่ะเป็นเวลาที่เราจองตั๋วไปสองประเทศแล้วค่ะเพื่อนๆเ,เป็นเวลาที่สวนทางกันค่ะ เขาบอกว่าเขาจะไปกรุงเทพสิบวันเป็นเลยบอกโอ้โหคุณควรลองออกไปต่างจังหวัดดูนะอยู่กรุงเทพสิบวันมันมากเกินไปเจะได้ค่ะที่ไม่ได้โชว์เมืองไทยให้เพื่อนดูด้วยตนเองกำลังบอกว่ารองไปพักโรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพยาดูค่ะวิวสวย กำลังช่วยเพื่อนเสิร์ชหาโรงแรมค่ะว่าพักย่านไหนดีในกรุงเทพโรงแรมไหนสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวสถานที่ไหนดีสำหรับไปเยี่ยมชมช่วยเขาดูในมือถือค่ะ ไก่ทอดตัวเนี้ยอร่อยจริงๆร้านอยู่เมก,าก,าก้าคุนิกันจาการตาค่ะเพชรพาชมร้านค่ะไปดูวิวของร้านบรรยากาศของร้านกันค่ะเพื่อน ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้กำลังนั่งรอไอศครีมอยู่ค่ะสั่งไอศครีมมา1จานแบ่งกันสามคนค่ะ เราก็เดินไปฝั่งตรงข้ามกันค่ะไปเช็คสถานที่ที่เปิดใหม่ที่เพจเด้เคยทำคลิปไว้อะค่ะว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือจาการตาค่ะลองไปเช็คบรรยากาศตอนกลางคืนกันดูค่ะว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันค่ะเพืเ่อน Don't leave me in. ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะที่รับชมจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะเพชรนำวิวสวยๆของเมืองจาการตายามค่ำคืนมาฝากบอกว่า굿ไนค่ะบายบาย